ตอนแรกไม่คิดว่ามันแบบได้ได้มากขนาดนี้อะค่ะ รู้สึกปลื้มมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเคสแก้จมูกสุดปัง by คุณหมอต้นปิยพล เคสแก้จมูกมาแล้วถึง สาม ครั้ง ทรงยังไม่สวยถูกใจ ครั้งล่าสุดเหนือบาง เอียง แถมทำให้หน้าดูดุ หลังแก้ผ่านไปเพียง สิบสี่ วันเท่านั้น จะสวยเร็วขนาดไหนเรามาชมกันเลยค่ะ
เคยค่ะ สามครั้งค่ะ ก่อนที่จะมาแก้ที่นี่เป็นครั้งที่สี่ค่ะ จากอ่าออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย แล้วก็ความบวมช้ำนี่แทบจะไม่มี แทบจะไม่มีเลยอะค่ะ ติดตามรีวิวของคุณหมอต้นประมาณหนึ่งปีมาแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบผลงานของคุณหมอนะคะ แล้วก็ทุกรีวิวเลยค่ะ รู้สึกว่าสวย ใครที่ทำคลินิกนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปคนละคนเลย แล้วก็ติดตามมาประมาณหนึ่งปีก่อนที่จะตัดสินใจทำทรงที่ทำก็จะเป็นฝอนิดๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าให้ดูหน้าหวาน แล้วก็ slope slope พุ่งให้ดูแบบหน้ามีมิติอะค่ะ ชอบมากค่ะ รู้สึกว่าเออไม่ไม่ไม่ตอนแรกไม่คิดว่ามันแบบจะได้ได้ได้มากขนาดนี้อะค่ะ รู้สึกปลื้มมากค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังอมองหาการเสริมจมูกทำแล้วจบครั้งเดียวนะคะ ก็ให้ลองเข้ามาคุณหมอดูก่อนได้นะคะ ที่ Pmed Clinic นี่คือสวยครบจบที่นี่ รู้สึกไม่ผิดหวังนะคะที่มาทำที่นี่ค่ะ